สิบใจเพิ่นว่าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ครบเนาะครับ บ่แถมเลย <laughs> บ่แถมให้เลยแล้วก็แถมจากในหนึ่งกันยังดีเลยเนี่ยเอาครับผ่านเดี๋ยวโอกาสดีๆสิแนะนำ วิธีเฮ็ดงาในหรือว่า ถักคุม ถักงานอกนะครับคิดว่าสิถ่ายคลิปอยู่ครับแต่ขอโอกาสดีๆก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับตาต๋องครับผม สั่งอุปกรณ์เฮ็ดตุ่มมาจาก อ่า Shopee นะครับ เดี๋ยวเขาจะมาเปิด <laughs> เป็น เชือก เชือกเขียวหรือว่าเชือกโพลีสีเขียวนะครับสำหรับถักขอบตุ้มถักคุม กะ ถักปากตุ้มก็คือทุกอย่างนะครับเนาะผมสั่งมาสองไส้ อ่าจะมีไส้ จะมีเบอร์สามสิบ กับเบอร์ยี่สิบเอ็ดเนาะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนี่เราสิเอาไว้ ถักคุม ขอบปากงาแต่ว่าเบอร์สามสิบนี่สิขอบปากตุ้มกับขอบก้นตุ้มนะครับ เดี๋ยวแกะไว้เหมือนกันครับตัวนี้ เบอร์ยี่สิบเอ็ดแน่เลยครับ อ่าบ่แม่นครับมันเป็นอ่าอันนี้ซื่อๆ กิโลหนึ่งเพิ่นว่าครับมัดละหนึ่งกิโล เพราะว่าซื้อแถวบ้านเฮามันแพงนะครับสั่งเทื่อเดียวหลายๆเลย แต่ก่อนผมเคยสั่งเป็นม้วนนะครับบัดนี้ลองสั่งแบบนี้กันครับเป็นม้วนครึ่งกิโลมันเจ็ดสิบบาท แต่ว่าเป็นมัดแบบนี้กิโลหนึ่งมัน หนึ่งร้อยเก้าบาท มันมีส่วนลดนะครับที่จริงมันแพงกว่านั้น เดี๋ยวแกะดึงครับ อันนี้เบอร์อย่างก็บ่รู้นะครับ ไหนเนี่ย เบอร์สามสิบ เป็น สามศูนย์ เพิ่นว่ามีสิบ สิบใจ บ้านเฮาเอิ้นสิบในนะครับ สิบใจเพิ่นว่าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ครบเนาะครับ บ่แถมเลย <laughs> บ่แถมให้เลยแล้วก็แถมจากในหนึ่งกันยังดีเลยเนี่ยเอาครับผ่านไป ครับชิ้นที่สองครับ อันนี้เบอร์ นั่นเบอร์สามสิบอันนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับสำหรับถัก ถักคุมหรือว่างาในเนาะครับ อืม แกะยาก นอกประเด็นครับ ถุงอันนี้นะครับ มันยืดดีนะครับ นี่ครับ ถุงอันนี้มันยืดจังซี่นะครับ ใกล้ถุงขยะ เอาไปเสียบยอดบักม่วงนะครับ พัน พันการอ่ะ พันเวลาเขาเสียบยอดบักม่วงนะครับ จังสีนะครับเด้อนี่ นี่ คักขนาดครับเลย ตัดก่อนครับ ตัดประมาณจากนิ้วหนึ่ง นะครับ ประมาณชั้นนี้ พันเสียบ เวลาเสียบยอดบักม่วงนะครับ พันนะครับจังสี่นะครับ เก็บไว้คือเก่านะครับ อ่ามาเริ่มตัวนี้ครับ นี่ เบอร์ยี่สิบเอ็ด กล้องมันกลับหลังมันก็ต้องกลับหลังแน่แล้วครับ <laughs> กล้องอ่ะ นี่ครับ สำหรับถักคุมหรือว่าขอบปากงานะครับ ผมจะเอาเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ แต่ถ้าบ่มี ก็เบอร์ยี่สิบสี่นะครับ บ่เกินนี้นะครับ แต่ถ้าสร้างไว้นี่ก็คือเอาเบอร์ยี่สิบเอ็ด แกเนี่ย ก็มีสิบใจมันว่าครับ อืม ครบครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบใจหนึ่งกิโลครับ บ่แถมอีกคือเก่าเนาะครับนอนนี่ <laughs> โอเคครับผม นี่ครับ เดี๋ยวโอกาสดีๆสิแนะนำ วิธีเฮ็ดงาในหรือว่า ถักคุม นะครับ ถ้าโอกาสได้ดีนะครับว่างๆว่างอีหลีบ่ด่วนเท่าใด มีโอกาสเดี๋ยวสิแนะนำหรือว่า สอนวิธีถักคุมหรือว่างาในนะครับ แล้วก็ กับถักงานอกนะครับ คิดว่าสิถ่ายคลิปอยู่ครับ แต่ขอโอกาสดีๆก่อนนะครับเนาะ สองอย่างสองร้อยสิบเอ็ดบาทนะ ถ้าซื้อบ้านเฮาในบ้านผมนี่ครับ สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ แล้วแต่บางร้านนะครับ ขายบ่เท่ากันนะครับ ส่วนมากมันจะยี่สิบครับที่ผมเคยไปซื้อนะครับเนาะ โอเคครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาต๋องนะครับเด้อ อ่า ตอนนี้คิวตุ่มก็ยาวอยู่นะครับ เจ็ดหลังนะครับ คิวตุ่มเฮาก็ได้ สวัสดีครับ